เป็นแบบฉบับของ คนที่มีอาการบาดเจ็บไหล่นะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังประสบกับปัญหานั้นอยู่ ระหว่างที่ผมกำลังบาดเจ็บหัวไหล่ ผมจะเล่นเป็น High Rep คือเล่นเบาๆ แต่ใช้จำนวนเยอะแทนนะครับ บวกเป็น superset คือเล่นจาก ท่าแรกก่อน shoulder press ก่อน แล้ว บวกกับท่า front raise นะครับ แต่ใช้เป็นแผ่นเพจ shoulder press นะครับ ปกติบางคนคิดว่ามันต้องกางศอกอย่างนี้ กางศอกอย่างนี้ การเล่น shoulder press จริงๆไม่ดีนะครับ ถ้าเราทำท่านี้แล้วมีการโหลดน้ำหนักที่เยอะจริงๆอ่ะ อันตรายครับ มันเป็นภาระของ หัวไหล่เยอะเกินไป เราควรจะต้อง กดศอกมาด้านหน้าครับ กดศอกบิดข้อมือ เนี่ยนี่คือองศาที่ถูกต้อง ยืดสุดแขนครับ ตอนลงมาเนี่ยตอนยืดเนี่ยพยายามยืดให้ ไหล่หน้ามัน โดนยืดให้มากที่สุดนะครับข้อมืออาจจะอยู่ประมาณตรงติ่งหูล่างนะ ครับกดศอกอย่าลืมกดศอกนะครับ 1 2 3ยืดไหล่หน้า 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ไปต่ออีกท่านะครับ ท่านี้เป็นท่า dumbbell front raise นะครับ เทคนิคของผมก็คือ ผลักแผ่นเพจเนี่ยเข้าหาลำตัว แล้วโน้มตัวนิดนึงนะครับ เปิดศอกนิดนึง ก้มตัว แล้วยกให้ถึงหัวไหล่ โอเค เริ่มนะครับ 1 2 3ไป ในเมื่อเราเล่นไม่หนักอะครับ เราก็เล่นจำนวนเยอะๆไปเลย เอาจำนวนเข้าสู้ไปเลย เพราะว่าเราโหลดหนักไม่ได้ โหลดหนักแล้วเอ็นเราจะมีปัญหาเนาะ ถ้าใครสามารถยกหนักกว่านี้ก็ยกได้นะครับ แต่ว่าคุมฟอร์มแล้วก็ดูให้ดีนะครับ โอเค อย่างนี้นับเป็น1เซตนะครับ ท่าต่อไปเป็นท่า upright row นะครับ ผมใช้เป็นตัว บาร์เบลตัวกว้างเนาะ ท่านี้นะครับ จับให้กว้างจากหัวไหล่ นิดหน่อยประมาณเนี่ย ประมาณ1คืบมือจากหัวไหล่นะ แล้วตอนยกอะครับ โน้มตัวไปด้านหน้าพับตัวโน้มตัวไปด้านหน้า ตอนจับ เปิดศอกนิดนึง โน้มคว่ำมือคว่ำข้อมือกลับไป โน้มตัวนะครับตอนยกมา งอศอกนิดนึง ตอนลงต้าน ยกมางอศอกนิดนึง ตอนลงต้านนะครับ ยกให้สูงประมาณเท่ากับ ไหปลาร้าหรือหัวไหล่ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะอ่ะไป ลุย นะบิดศอก พักตัวหักข้อมือ ยกนะครับ 1 2 3ต้านไว้4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค มันจะ ไปโดน ไหล่ช่วง ตัวนี้ครับไหล่เฉือน ไหล่หน้าเฉือน เฉือนไหล่ข้างหน่อยนึง เดี๋ยวนะ มันเป็นมุมที่ ควรจะต้อง ทำให้มันเด้งออกมาเก็ตไหม ไหล่อ่ะมันควรเล่นให้ครบ3มุมนะครับ ไหล่หน้าไหล่ข้างไหล่หลัง เนี่ย เวลายืนโพสเนี่ย มันควรจะต้องออกให้แบบเหลี่ยมออกนี้ มันไม่เหลี่ยมหรอกมันจะเป็นเหมือนดอกบัว เดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะครับ ท่าต่อไปเป็นท่า side lateral นะครับ อย่างแรกเลย บิดศอกบิดข้อมือ งอศอกนิดนึงโน้มตัวไปด้านหน้าหน่อยนึงนะครับเทมันหน่อย อันนี้เราจะเล่นเป็นมุมแบบว่า เฉียงหน่อยนะครับ จริงๆ side lateral ก็คือมุมเล่นไหล่ข้างแหละแต่ผมอ่ะจะบิด เฉียงนิดนึงผมชอบเล่นมุมแบบนี้ รู้สึกว่ามันโดนกว่า โอเคเริ่มนะครับ 1 2 3 4เล่น high rep เลย5 6 7 8 9 10ผมเริ่มจะ fail ประมาณสักเซต rep ที่30ประมาณนะครับ4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคผมจะเอาแค่30อะแต่ว่าถ้าใครที่เล่นได้ เกินกว่านั้นก็เล่นไปเลยนะครับเพราะว่า มันทำให้ fail อะทำให้ fail ทำให้แบบว่า ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อครับ มันโดนรีดออกไปเรื่อยๆยิ่งรีดออกไปเยอะตอนกินกลับเข้าไปมันก็จะ ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ เล่นไปเลยไม่มีปัญหา ลุยท่าต่อไปก็เป็นท่า lateral raise นะครับแต่ก็จะเป็น machine แล้วนะ ก็เหมือนกับย้ำหน่อย ตัวนี้ก็ มันเป็นตามเครื่องเลยฮะ จับตามมุมเครื่องเลยแต่ตอนยกอ่ะยกให้ประมาณแค่ระดับนี้ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้ข้อต่อ rotator cuff ตรงนี้ครับ มันจะขบกัน อย่าไปยกแบบสูงเวอร์อย่างเงี้ย ไม่จำเป็นครับ ยกแค่นี้ระยะ range ของหัวไหล่ แค่นี้ทำงานแล้วไหล่ทำงานแล้ว ลงให้ลึกครับ ลงให้ลึก ขึ้นมาแค่นี้ก็พอ ต้านไว้ เน้นeccentric concentric ดีกว่า โอเค เริ่ม 1 2 3โอเค ท่านี้โคตรโดนเลย เจ้าละ ท่านี้เป็นท่า reverse pec deck นะครับ หรือท่า deltoid เป็นท่าไหล่หลัง ท่านี้ก็ เราจับ เป็นมุมของ มุมจับแฮนด์ธรรมดานะครับ แต่เรางอศอกลง แล้วล็อกไว้ ล็อกไว้เลยนะ ส่วนตัวนั่งเบาะนะครับ เอาอกชิดไปด้านตรงเบาะเลยผมชอบอกชิดตรงเบาะเลย แล้วเอาก้นเนี่ยขยับออกมาจากเบาะ ทิ้งตัวเอาก้นออกมาจากเบาะนะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ล็อกสะบัก งอศอก งอศอกค้างไว้นะครับ แล้วเปิดศอกออกเลย ค้างไว้แป๊บหนึ่ง 1 ถึง 2 วิก็ได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การซ้อมไหล่แบบคนบาดเจ็บเอ็นหัวไหล่นะครับ ยังไงใครมีคำถามหรือมีอะไรอยากให้ผม ทำ มีข้อความคิดเห็นอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแหละครับ ตอนนี้เอ็นไหล่ไม่ค่อยดีอ่ะ เวลาเล่นท่าอะไรผมก็จะเล่นได้ไม่หนักมากนะครับ เพราะว่าไม่อยากกระตุ้นให้มัน เจ็บเพิ่มอีก ตอนนี้ก็ยังแบบไปหาหมอไปรักษาอยู่เนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย